อยากให้อาจารย์อธิบายเกี่ยวกับตัว AFPT แล้วก็ CFP คือ 2 อย่างนี้มันมีความแตกต่างกันยังไงคะ
Certificate ก็คือวุฒิวิชาชีพ วุฒิวิชาชีพเปรียบเสมือนกับใบรับรองเนี่ยครับ สมมุติเราไปทานอาหาร ไม่รู้ว่าจะทานร้านไหนดี มันมีใบรับรองอะไรอยู่หรือเปล่า อาจจะดูจากมิชลิน CFP กับ AFPT ก็เป็นเหมือนอย่างนั้นนะครับ ก็จะมี Certificate ทั้งในระดับประเทศ ระดับภูมิภาค ระดับโลกเลย CFP ก็จะเป็น Certificate ที่ได้รับการยอมรับในระดับโลก เป็น1ใน 3 ของ Certificate ที่ทางกลตของทางอเมริกาให้การรับรอง ในประเทศไทยเนี่ยครับคนที่ดูแลก็คือสมาคมนักวางแผนการเงินไทย จะได้รับอนุญาตจากทาง FPSB ที่จะให้ CFP กับนักวางแผนการเงินในประเทศไทย การสอบอาจจะมีข้อสอบอยู่หลายฉบับ ทางสมาคมนักวางแผนการเงินไทยก็เลยมีคุณวุฒิวิชาชีพอีกตัวหนึ่งออกมา เรียกว่าเป็น AFPT Associate Financial Planner Thailand อันนี้ครับก็จะเป็นคุณวุฒิวิชาชีพในเรื่องของที่ปรึกษาทางการเงิน ซึ่งอาจจะอบรมแล้วก็สอบผ่านสักครึ่งหนึ่งไปขึ้นทะเบียนเป็นที่ปรึกษาการเงิน AFPT ก่อน อบรมครบสอบ